ครับมีปัญหาสุขภาพเป็นเกี่ยวกับอิหยังนะครับ
เป็นความดันเกือบ10กว่าปีแล้วค่ะ
ความดัน10กว่าปีแล้ว
จ้ะ
ความดันนี่ก็หนึ่งเป็นความดันสองเป็นหยังครับ
แต่ก่อนก็เป็นไขมันค่ะ
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
จ้ะแล้วก็เวลาแต่ก่อนน่ะเป็นเมนส์ก็สิเจ็บท้องเจ็บหยังจั่งซี้ค่ะ
อ๋อปวดประจำเดือนนำ
จ้ะ
แสดงว่าแต่ละอย่างนี่คืออาการทุกข์ทรมานก็แตกต่างกันไป
จ้ะ
จั่งเป็นเกี่ยวกับพวกไอ้ความดันนี่นะครับมันเป็นจั่งใดครับอาการทุกข์ทรมานเรา
แต่ก่อนน่ะก็สิปวดหัวค่ะปวดหัวมากจับบ่ได้เลยค่ะแต่ก่อนนี่มันสิเจ็บไปหมดเลย
คล้ายๆกับเป็นไมเกรนนี่บ่
จ้ะ
มันปวดขาเดียวหรือว่าปวดทั้งสองเลย
ปวดหมดหัวนี่แหละค่ะ
โอ้ปวดเหมือนกับหัวจะระเบิดเลยบ่ครับ
จ้ะ
ป๊าด
เช้ามานี่ต้องกินพาราตลอด
โอ้แสดงว่าอาการปวดหัวนี่มันแรงเติบเนาะ
แฮงจนจับบ่ได้เลยค่ะจน้
โอ
บางทีได้ขยุ้มหัวไว้
อ้าวปานนั้นเลย
จ้ะ
โอ้โฮแล้วเฮ็ดจั่งใดมารู้จักกับสมุนไพรคาวตองยศสุนทรได้
ช่วงที่มาโควิดนี่แหละค่ะแบบว่าเราสิกินตัวนี้ดีบ่หรือว่าสิจั่งใดตัดสินใจบ่ก็เลยเอ๊ะลองโทรไปหาพี่แดงกันนะว่า
ครับ ครับ
ก็ลองกินเบิ่ง
บัดนี้พอได้สมุนไพรคาวตองยศสุนทรมาแล้วกินจั่งใดแหน่ครับบัดนี้
ก็กินคือพี่แดงบอกว่ากิน5ซีซี
กินนิดเดียวเองเนาะบ่หลายเนาะ
จ้ะ
กินแล้วมันมีอาการกระทุ้งมีผลตอบรับที่รู้สึกในร่าง
ตอนแรกมันสิคอแห้งค่ะเหงื่อมันสิแตกออกมันสิออกร้อนไปหมดเลยค่ะก็บางทีก็นอนแบบเวลากินลงไปนี่มันสิออกร้อนนำตัวเรานี่ออกร้อนไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อ คือเหมือนมันไล่ไปเย็นๆเลย
เหงื่อจ้ะเหงื่อมันสิออกมา
เหงื่อออกมาแล้วมันรู้สึกเมื่อยรู้สึกหยังบ่ครับ
มันก็บ่ค่อยเมื่อยค่ะมันก็โล่ง
บ่ค่อยเมื่อยโอ้โล่งบ่โอ้คือเหงื่อออกนี่คือดีแม่นบ่
จ้ะ
ครับรู้สึกพอใจแหน่บ่
ก็พอใจค่ะ
คะแนนเต็ม100อยากให้คาวตองยศสุนทรจักคะแนน
ให้ 100เลยค่ะ
ให้เต็ม100เลยตอนนี้กินมาทั้งเบิดจักขวดแล้วครับ
จ้ะ ขวดที่4ค่ะ
ขวดที่สี่เห็นผลตั้งแต่ขวดใดบ่ครับ
จ้ะ ก็ขวดแรกอะค่ะ
ขวดแรกสัปดาห์แรกเลย
จ้ะ
อันนี้คือเรื่องจริงบ่ได้ตั๋วกันเนาะ
จ้ะแฟนยังบอกว่า
ครับ
คันมันดีก็ซื้อกินต่อไปเพิ่นว่าจั่งซี้
อยากจะบอกไปหาคนอื่นๆบ้างเนี่ยนะครับที่เขาเจ้าเป็นคล้ายๆกับเราที่กำลังเบิ่งรายการอยู่ตอนนี้ครับ
จ้ะก็ลองเปิดใจเบิ่งว่า
ครับ
มันสิดีหรือบ่ดีก็ลองทดสอบเอาเอง
ครับ
ว่า คนเป็นโรคนี้โรคนี้ก็ลองทดสอบเอาเองว่ากินเอง
ครับ
พิสูจน์เองว่ามันสิดีหรือบ่ดี
จะได้รู้เนาะ
จ้ะ
อย่าให้ผู้ใดตั๋วได้
จ้ะ
ต้องลองด้วยตัวเขาเองเลย
จ้ะ
ต้องการสั่งซื้อสมุนไพรคาวตองยศสุนทรในพื้นที่ของอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาติดต่อได้ที่ดีเจโดมสมอช็อปสาขานาทวีเยื้องๆกับเคอรี่นาทวีโทร 084 278 3039 084 278 3039 รับรองได้ของแท้แน่นอนยศสุนทรการันตีครับ